เอาละทุกคนพูดตามผมนะครับ ฉันอยากดูผี เอาละเอาใหม่ออกเสียงให้ชัดๆด้วย ฉันอยากดูผี ฉันอยากดูหมี เห็นภาพปุ๊บก็รู้เลยว่านี่เป็นผลงานของนักสร้างเกมอัจฉริยะชาวไทย ที่สักร้อยปีจะมีคนหนึ่ง เป็นผลงานใหม่จากผู้สร้างเกมหมีหลอกแถวบ้าน ซึ่งเป็นเกมผีที่หลอนที่สุดที่เคยมีมา วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผลงานใหม่ที่มีชื่อว่า ฉันอยากดูหมี Last Winter ผู้สร้างเกมนี้ภูมิใจนำเสนอ อะไรนะ ฉันอยากดู อยากจะไปดูผีจังเลยวันนี้ ทางลัดตัดผ่านป่า มีบ้านใครก็ไม่รู้อยู่แถวนั้น ฉันอยากจะไปดูผีที่นั่น โอเค คงจะมีบ้านร้างอยู่ในป่า มาดูกันเลยนะครับ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นเกมนี้ ถึงแล้วเหรอ น่าจะใช่ ว้าว สวัสดีครับ มีผีอยู่ไหม จุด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  อุ๊ย เสียงแบบนี้เฮี้ยนแน่นอนนะ เสียงหมีเหรอ ต้องเป็นหมีแน่ๆเลยอยากดู ไหน โอ้ ว้าว มีคนตายอยู่ในช็อกโกแลต มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย หรือว่าเขียงนะ <laughs> ผีตู้เย็นก็ไม่มี มีแต่จานเต็มไปหมด ผีเตาแก๊สไม่มี <laughs> นี่คุณจะหาผีทุกอย่างเลยสินะ สวัสดีครับ ตูปวดครี่ แล้วจะบอกทำไม สายยาง ดีครับ อืม <laughs> เขาต้องทักว่าตัวเองหน้าหล่อแน่ๆ อือหือ เก็บไว้กี่ปีเนี่ยเหม็นนะ อือหือลบเพชรปีหนึ่งร้อยเหม็นส้วมตาย โอเค นี่น่าจะเป็นเกมที่สร้างเสริมความอร่อยตอนกินข้าวได้ดีหืมอืมเสียงผีเหรอวิตรงนี้มีชั้นสองนะครับ น่าสนใจ มีธงอะไรอยู่ด้วยหวัดดีคุณผี เอาน่ะ นั่นอะไร นั่นใช่ผีหรือเปล่า เอาแล้วทำไมเขาต้องหลบเราด้วยหวัดดี ฉันคือผี โอ้ยเจอแล้วมาแต่ไม่เชื่อ ผีอะไรมาให้เห็นง่ายขนาดนี้ เอาไปซ่อนไว้ไหน อ้าว เดี๋ยวหายตัวก่อน รอแป๊บ เฮ้ย ผีปลอมแน่ๆ โหนี่ต้องเป็นห้องน้องแกแน่ๆ มีตุ๊กตาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร น่าจะเป็นไดอารี่ของลูกเจ้าของบ้านหลังนี้ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าสี่สี่ วันนี้ฉันตื่นขึ้นมา น้องชายฉันหายไปจากเตียง ฉันเลยคิดว่าเขาคงตื่นแล้วไปเล่นข้างล่าง ฉันลงไปแต่ไม่เห็นเขาเลย แล้วฉันก็เดินไปหาแม่ แต่แม่ก็หายไปด้วย ฉันก็เลยอยากจะหาพ่อ แต่เขาอยู่ในทะเลเป็นชาวประมง เขายังไม่กลับมา ฉันตามหาจนทั่วบ้านก็ไม่เจอพวกเขาเลย จนกระทั่งฉันออกไปนอกบ้าน ฉันก็เจอเลย พวกเขาอยู่นอกบ้านนี่เอง แค่นี้แหละไดอารี่ของวันนี้ <laughs> อ้าวจบแล้วเลยนึกว่าจะเจอผี แล้วมาเขียนไดอารี่ทำไมครับเนี่ยโอ้แต่น้องเขาน่าจะเป็นผีเมื่อกี้แน่ๆ ผมว่าใช่ ดูเล่มนี้สิ สมุดรายรับรายจ่ายอะไรเนี่ย โมเมสตอรี่เลยว่าบ้านนี้น่าจะติดหนี้พ่อแม่ทะเลาะกันครอบครัวแตกแยกทางและน้องก็ตาย สวัสดีครับผีแอบในตู้หรือเปล่าอ่ะ ไม่มีโถ่เอ้ย อืมงั้นไปดูห้องน้ำก็ได้ ผีส้วมส้วมก็ไม่มีผี ว่าทำไมมันเป็นเกมผีที่แบบ <laughs> ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะอืม อืมไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ยอันนี้ประตู ประตูไปที่ไหนก็ได้โตแล้ว อืม ว่าแต่น้องเขาวาร์ปไปไหนเลย โอ้ อ๋อหวัดดีน้อง เป็นไงหลอนหรือยังอ่ะ อะไรเนี่ยผมจะกลับบ้านแล้วไม่เห็นมีผีเลยในบ้านนี้ ภาพที่ผมเห็นคือผีหน้าเวอส่วนคนหน้านิ่ง ว้าวเอารถรถเอ้ยเราโดนรถชนตายได้ไหมผมสงสัย หลอนจัด มา ปึ๊บวิจุ๊บรถรถ <laughs> รถชนตาย แค่นี้ นี่ผมไปเล่นเริ่มใหม่มาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> ทุ่มเทสุดๆจะว่าไปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูกันว่าหมอนี่จะได้เจอผีไหม โอ้ให้ตายเถอะ ไม่ดูแล้วหมีจะกลับบ้านโอเค ลาก่อนนะ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ถ้าเดินแบบ อุ๊ยโอ้ผีดัก แฮ่ อืม ผีปลอมแบบนี้ใครจะไปกลัว กลับบ้านดีกว่า บ้านเราแสนสุข ที่เอา อันนั้นแหละผีผมเห็นคนวาร์ปได้ หืม อ้าว แล้วเราเดินได้แบบไม่ต้องสนใจ ทำอะไรดีอร่อยไหมหรือถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วกัน อันหนึ่งสอง แชร์เอ้ย เรียบร้อยลงโซเชียล ว่าอ้าวแจ็ค <laughs> จบกัน เฮ้ยรอด้วยพี่ชายระวังพี่ชาย <laughs> เหตุการณ์จริงมันเป็นแบบนี้นี่เองอ้าวรอบนี้ขอคุยด้วยหน่อยละกันอ่ะอร่อยไหมอ่ะ ไม่เจอผีแต่เจอกอดซิลล่ากลัวไหมกลัวไหม อ่าขอโทษครับ วิ่งวิ่งดีไหมหรือไม่วิ่งดี โว้ยมันวิ่งไล่ด้วยเหรอ <laughs> มันตามมาด้วยโว้นั่นอะไรครับนั่นน่ะผมอยากดูมากอยากดูอันนั้นไม่ใช่ผีอยากดูอันนั้นแล้วเราต้องหนีไปไหนผมไม่แน่ใจตอนนี้อุ้ยผีผีช่วยด้วยผี
คุณอย่าหยุดคุยสิสัตว์ประหลาดไล่คุณอยู่นะฮ่าฮ่าฮ่า
เอาว่าแต่ทางออกอยู่ไหนนะน้อง
นึกว่าจะไม่ถามอยู่ข้างหลังหนูไง ทางเดินเล็กๆฮ่าฮ่าฮ่า
คือ ผมต้องหาจังหวะกดให้ทันแล้วหนีหนีรอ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 ปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันดักทางออกมันรู้มันรู้เดี๋ยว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 จังหวะนี้ปึ๊บจุ๊บปึ๊บ แจ๊กไม่ทันทำไมผีไม่ช่วยกันเลย เอ่ออันนั้นป้ายอะไรผมอยากรู้อยากรู้ไปหมดทางเลี้ยวซ้ายไปกินลาบ ดีเลยวิ่งมาเหนื่อยๆกำลังหิวเอางั้นไปกินลาบไม่ไปแล้วทางออก โอ้อือหือนี่สินะลาบไม่ บอกได้แค่ว่านี่มัน the best ของ the best เกมแห่งปีรถแท็กเตอร์ช่วยอะไรผมไม่ได้โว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 ้ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นๆ ขอบคุณนะเจ้าผีไปละ เย่รอดแล้ว อยากจะดูผีหลอนๆทำไมเจอสัตว์ประหลาดวันนี้มันอะไรกันเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยเอาสรุปคือชอบชอบเขาแหละ โอเค รถ รถชนเปล่าอะ ไปโรงพักกลับบ้านดีกว่าไปโรงพยาบาลเอ่มไปโรงพยาบาลแล้วกัน เพื่อเจอผีนางพยาบาลโอ้ย เฮ้ยนั่นมันหรือว่าเขาจะเป็น มองอะไรครับ โอ้นึกว่าจะเป็นลามีเพื่อนรักของเราทำไมกลายเป็นใครไปได้เนี่ย ฮั่นแน่ถ้าคุณมีอาการก็ลองไปถามหมอดูนะครับเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะมีช้อยแต่ว่าไม่มี
สวัสดีค่ะเป็นอะไรตายคะ
อ่าผมมาเที่ยวครับ
เที่ยวให้สนุกนะคะ
เอางั้นงั้นงั้นผมจุดครับ จุดก็ไม่มีอะไรงั้นผมเจอสัตว์ประหลาด
อ๋อรอสักครู่นะคะ ฮัลโหลห้องสมองคะจับตัวชายหน้าเคาน์เตอร์ไปบำบัดสมองด่วนเลยค่ะ
โอ้ย เฮ้ยผมไม่ได้บ้านะแจ็ค อันนี้ถือเป็นฉากจบแรกของเกมหรือเปล่า รอบนี้ไปโรงพักดีกว่า เจอสัตว์ประหลาดต้องแจ้งความ จุดบริการประชาชน ผมไม่ไปผมแวะหาพี่คนนี้ เอออ่า เอออ่า มีอะไรก็ไปที่จุดบริการประชาชนเลยครับ โธ่ไอ้ตำรวจสมัยนี้ใจร้ายใจดำ เอาแต่เล่นคอม ดูนะว่าแอบดูอะไรอยู่ เฮ้ยคุณทำบ้าอะไรเนี่ย มาเหยียบเฉยเลย ผมเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะ อ้าวนี่มันแอบดูคลิปพี่ไอโตะอยู่ใช่ไหมล่ะ ขอดูด้วย อ้าวได้ เดี๋ยวผมจัดที่พักให้คุณนะครับ อ่า จบแล้วชีวิตฉัน เมื่อกี้ถ้าใครดูไม่ทัน ผมแนะนำให้กดย้อนกลับไปและดูทางซ้ายในของห้องขังนะครับ มีของดี ก่อนจะไปจุดบริการประชาชนขอสักรอบ อืม สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกเตสุพรรณนะ มาทำอะไรครับ อ่า จุดจุดจุดก่อนแล้วกันนะ เป็นคนยิง เกมนี้ยิงแล้วไม่มีใครตอบ อ่า คือว่าผมอยากใช้ประสบการณ์ในเรือนจำนะครับ ยินดีมากเลยครับ ไม่ทราบว่าต้องการประสบการณ์กี่วันกี่ปีกี่คืนดีครับผม อ่า ขอสักสองวิละกันครับ ได้เลยครับ อ้าว เริ่มประสบการณ์ติดคุกสองวินาที หนึ่ง สอง เอาละกลับบ้านได้ครับผม เย่ ไปได้เวลากลับบ้าน อ่ะ อันนี้บ้านใคร แอบดูได้ไหม อืมอ๋อ น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ นึกว่าจะเห็นคนทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันอยู่ อะไรแบบนี้ โอ้ บ้านเราก็มีผีนี่นะ โอเค แต่ผมจะไม่หาผี ผมมาหาไส้กรอกกินก่อน เอานี่มันหมอนข้าง เฮ้ย อุ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใจเย็นพ่อหนุ่ม ส่องกระจกไง <laughs> จบแล้วชีวิตนี้ อ้าว แต่ก็อดซิลล่ามันอยู่อีกห้องหนึ่งไม่ใช่เหรอ โชคดีที่เซฟไว้ หวัดดีผี มาทำอะไร มาได้ไงเนี่ย
ฮ่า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 ไม่มีอะไรมาเที่ยวเฉยๆ
อ้อ รีบกลับบ้านนะ โอเค ผมชอบความชิลนี้ ดูข่าวหน่อยดีกว่า นี่
ข่าวด่วนค่ะ เมื่อวานเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาที มีสัตว์ประหลาดดุร้ายออกมาจากป่า แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่อาจทำอะไรกับมันได้ ขอให้ทุกท่านอยู่แต่ในบ้าน อย่าออกไปไหน
จากน่ากลัว โอ้แต่ผมว่าถ้าสัตว์ประหลาดมาเมืองไทยจริง น่าจะถูกขึงด้วยผ้าสามสีและขูดขอหวย ไม่น่าเป็นแบบนี้นะ ตู้เย็นเย็นอืม เตาแก๊สอันนี้คืออะไรชามมาม่ามีอะไรที่เราใช้ไล่สัตว์ประหลาดได้บ้าง ดูดูแล้วไม่น่ามี หนังสือกอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในกางเกง คอควายตรงเตงอยู่ในกางเกงขอคน นี่เป็นนิยายที่ฉันแต่งค้างไว้แล้วคิดไม่ออกเลยต้องออกไปหาแรงบันดาลใจ นิยายโดยคนดูหมี วันหนึ่งผมเดินไปเจอช้างเจอนกเจอหมูเจอหมาเจอแมวเจอไก่เจอวัวควายเจอนั่นเจอนี่แต่ผียังไม่เจอต้องออกไปเจอหน่อยยังไม่รู้เลยว่าผีอยู่ไหนไปก่อนนะเดี๋ยวมาเขียนต่อ อ๋อนี่คือพยายามแต่งนิยายผีหาแรงบันดาลใจนี่เองแล้ว แล้วนี่ไงผี แล้วผมต้องทำอะไรกับไอ้ตัวเขียวนั่น หนีไปอาบน้ำละกันน่าจะได้ ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ออกจากบ้านเลยละกันหนี <laughs> เออจ้า เฮ้ยหรือว่าฉากนี้เราต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อเอาไปให้ตำรวจดูได้อะไรแบบนี้ป่ะ อันหนึ่งสองแชะทีนี้ก็จะมีคนเชื่อเราผมว่าใช่ ไปไปโรงพัก รอบนี้ตำรวจต้องเชื่อผมผมมีหลักฐานนะ ผมเจอสัตว์ประหลาด อันนี้มีรูปถ่ายด้วย ผมมีรูปสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ อะไรกันนี่คุณร่วมมือกับคนใส่ชุดปลอมแล้วฆ่าคนสองศพอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะครับ โกหกติดคุกไป ว้าว อีหยังครับเนี่ยไปไหนดีไปโรงพยาบาลก็ได้ อืมไปบอกหมอเลย ผมเจอสัตว์ประหลาดครับ นี่มีรูปถ่ายด้วย
ว้าว ถ่ายหนังเลยคะเนี่ย ไปไกลๆเลยถ้ายังไม่ใกล้ตาย ดิฉันไม่มีเวลามาคุยกับคนที่ยังไม่ตายนะคะ ใส่หัวไป
บางทีพี่คนนี้อาจจะช่วยเราได้มองอะไรครับอ่าผมมีรูปถ่ายสัตว์ประหลาดนะ ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยแย่แล้ว เอา อ้าวโทรศัพท์ผมพี่เขาโทรศัพท์ผมไปไหน กลับมาก่อนไปแจ้งความได้ไหมเนี่ย <laughs> คุณตำรวจครับผมโดนปล้นโทรศัพท์ครับ เห็นตัวคนร้ายบ้างไหมนะหน้าตาเป็นยังไงอะ ใส่เสื้อฟ้าๆครับได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะ อ้าว น่ะ แค่แค่นี้เหรอครับผมเจอสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ ทำงานสมกับเป็นตำรวจจริงๆเลยนะเนี่ย งั้น กลับบ้านก็ได้ ให้ตายเถอะ แล้วผมต้องทำไงกับฉากนี้ครับเนี่ยอืม โอ้ยพี่ไม่ต้องกลัวผมมาแล้ว ใคร
เราทั้งชก
เดี๋ยวเฮ้ย
มาไกลมันแสนชั่วกว่าใคร
เฮ้ยนี่มันเพลงไอ้มดแดง เวอร์ชันไทยด้วยนะ
ไรตามติดต้องปลิดชีวาตาย
ตาย
ไป
ไป
ชกกัน
ชอกกา เฮนชิน
โลกเรานี้ก็น่ารื่นรมทุกๆไรได้
วันนี้ตุ๊บๆเลยนะวันนี้เป็น เวอร์กันหมดอะจังหวะนี้ทั้งผีคนปีศาจ
ชกกัน
คาเมนไรเดอร์
โลกเรานี้ก็น่า
ยังเดอร์ท
รื่นรม ทุกีๆไรได้
จากบ้านผม
ไรได
แง่
้
ผียังกลัว ไม่นะ จบ ขอขอบคุณที่เล่นจนจบมั้งสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยว สนใจติดตามอ่านการ์ตูนได้ที่บ้าเอ้ยแมดแมนสมิงลูกลิงกับวาย Fanpage เย็ดได้ครับ Fanpage เย็ดได้คืออะไร มีทั้งใน Facebook และใน ไลน์ เว็บตูน ยังมีอีกสองเกมเกมนี้เป็นเกมที่สามไปเล่นได้ที่ อี จี โอ ขอบคุณครับไปละไปละ จบแล้วเหรอ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของฉันอยากดูหมี สรุปคือมันไม่ใช่เกมหมีแต่มันเอาหมีมาหลอกผมข้างในมีแต่ความกาวล้วนๆไม่มีวัวผสมสำหรับใครที่ชอบผลงานก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของพี่ผู้สร้างนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างใต้คลิปทั้งลิงก์โหลดเกมแล้วก็ลิงก์ Fanpage พี่เขาด้วยไปไปติดตามพี่เขาหน่อยละกัน แต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยเอาล่ะวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันคราวหน้า ไม่ดูแล้วหมีลาก่อนบ๊ายบาย